ประสบการณ์จริงของเราเท่านั้นที่จะสอนตัวเราเองได้
ค่ะ
ครับ ผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเป็นเพียงผู้ชี้ทางเดี๋ยวปิดไมค์ก่อนครับ ขออนุญาตครับครับขอบคุณครับ เอ่อเมื่อสักครู่ มีคำถามสองท่านนะมีน้องสวรรยาถามว่าของเก่าของใหม่ ให้ให้ขยายความว่าของเก่าของใหม่ เราต้องเห็นของเก่าของเราก่อนนะครับ ต้องเห็นเสียงที่ให้ค่าความหมาย ที่มันหยิบ กระแสพวยพุ่ง จากอาการที่เป็นความคิดปรุง อยู่ภายใน เสียงภายในที่เป็นเสียงความคิดนี่แหละคือของเก่าตลอดเวลาเลย คือการให้ค่าความหมายแล้วติดยึด ในอาการที่เป็นความทรงจำ จำได้หมายรู้ประเมินค่าเป็นความคิด นึกอารมณ์ปรุงแต่งเนี่ย ตรงนี้แหละคือของเก่า เราไปหยิบยืมประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา ไม่ว่าท่านจะไปสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิปฏิบัติในรูปแบบใดก็ตามประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้ว นั่นแหละของเก่า ของเก่าที่อาศัยความจำ ความทรงจำทั้งหลายที่บันทึกจดจำไว้ ในอาการ ของนามธาตุแล้วให้ค่าปรุงแต่งสร้างสังขารเป็นความคิดนึกมโนภาพอารมณ์ขึ้นมา แล้วรับรู้รู้สึกว่า ธรรมชาติเหล่านี้เป็นเรา อาการเหล่านี้เป็นเรา แต่เราไม่เคยเห็นว่าธรรมชาติเหล่านี้มันเป็นเพียงอาการ แต่มันติดยึดอยู่ตรงการให้ค่าความหมาย มันจึงกลายเป็นของเก่าที่ผ่านไปแล้ว เพราะ ธรรมชาติที่หลงรู้ ที่สร้างอาการรู้ขึ้นมา มันติดยึดจมอยู่ในอาการปรุงแต่ง ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นธรรมชาติเกิดการให้ค่าในสมมุติเป็นภาษาว่าเป็นเรา นี่แหละครับคือของเก่า เราไม่เคยเห็นของใหม่เลยนะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยเห็นเสียงในใจ ไม่เคยเห็นอาการกระเพื่อมอยู่ภายใน เราไม่เคยเห็นธรรมชาติหนึ่งที่มันตื่นรู้ ตระหนักเห็นอาการ ที่มันทำหน้าที่ตามธรรมชาติอยู่ภายใน นามธาตุ ที่ให้ค่านามธาตุอยู่ภายใน แต่เราใช้เสียงเสียงสมมุติภาษาเพื่อถ่ายทอด ถ่ายทอดสื่อสารกัน สื่อสารกันแล้วเราก็ติดยึดจำหลงคิดปรุงอยู่ในภาษาสมมุติว่าเป็นเรา เราให้ค่าว่าเราได้ยินบ้างให้ค่าว่าเราพูดบ้าง ให้ค่าความหมายว่ามีเราอยู่ในทุกอาการ ที่ได้ยินอยู่ก็เป็นเราได้ยินแต่เราไม่เคยเห็นว่าเมื่อมันได้ยินแล้ว มันถ่ายทอดพลังงานของการได้ยินเนี้ยซึมซับ ส่งกระแสสู่ภายในลงสู่ใจ เราไม่เคยเห็นอาการที่มันเข้าใจ แต่เราเคยเห็นอาการอย่างหนึ่งที่มันเข้าใจด้วยความคิดว่าขณะที่เราคิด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 อาศัยความจำคิดปรุงอยู่เราให้ค่าว่าเราเข้าใจ มันเข้าใจตรงไหน มันเข้าใจตรงที่การให้ค่าว่าเราเข้าใจมันมีเราไปเข้าใจเราเล่นกับนามธาตุอยู่ ความเข้าใจนั้น มันจะ บริสุทธิ์ได้ต่อเมื่อ ความเข้าใจมันเข้าใจด้วยจิต คือมันเห็นอาการที่เข้าใจนั่นแหละ มันเห็นอาการว่าธรรมชาติหนึ่งที่มันแค่รู้แค่รู้มัน ตื่น รู้ตระหนักเห็นอาการธรรมชาติ อาการธรรมชาติอาการรู้ที่ไหลจมอยู่ในความคิดว่าเราคิดอยู่นี่นี่แหละ ธรรมชาติที่มันตื่นรู้อยู่ภายใน ตระหนัก เห็นว่าอาการหนึ่ง อาการที่รู้จมอยู่เนี่ยมันคลายออกจากอาการคิดปรุง อาการธรรมชาติที่คิดมันคิดของมันเองอาการรู้ มันก็เป็นธรรมชาติหนึ่งที่มันรู้ของมันเองมันไม่ได้มีเรารู้ไม่ได้มีเราคิด ธรรมชาตินี้ เมื่อเราหยุดกระทำแทรกแซง เพียงตระหนักรู้เห็นอาการตามธรรมชาติที่ปัจจุบันตอนนี้นี่แหละ นี่แหละคือของใหม่ตลอดเวลา ธรรมชาติคิดมันเป็นพลังงานที่พวยพุ่งจากต้นธาตุธาตุชีวิตสร้างอาการรู้อาการรู้ กระเพื่อมเรียนรู้ไหลจมไปในความคิดปรุง เมื่อเราหยุดกระทำไม่แทรกแซงใดๆธรรมชาติคิดนั้นจางคายสลายไปในความว่างเดิม ไอ้ที่รู้มันก็สลายไปเช่นกัน เพราะมันเป็นอาการ อาการของจิตมันเป็นจิตตสังขารที่แสดงสื่อสารเป็นนามธาตุ ก็เป็นอาการรู้นี่นี่แหละอาการรู้ที่ไหลจมไปในความทรงจำสัญญาความจำได้หมายรู้ ส่งกระแสสร้างสังขารเป็นความคิดนึกมโนภาพส่งกระแสเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกให้ค่าว่าอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ การรับรู้รู้สึกทุกกระบวนธรรมที่เป็นเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยจากต้นธาตุธาตุชีวิตที่เนื้อธาตุมันไม่รู้ได้วิวัฒน์ได้พัฒนาธรรมชาติขึ้นมาสร้างอาการเหนี่ยวนำสร้างพลังงานพวยพุ่งออกจาก อาการกระเพื่อมนั่นแหละ วิวัฒน์เป็นอาการกระเพื่อมส่งกระแสพลังงานเนื้อธาตุบริสุทธิ์พวยพุ่งออกมาเป็นอาการรู้ ให้ค่าว่าเรารู้ มันสร้างอาการมาเรียนรู้แต่มันหลงให้ค่าว่าเรารู้ ไอ้เราที่รู้ก็ให้ค่าว่าเราจำได้ ก็ให้ค่าว่าเราคิด ก็ให้ค่าว่าอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์หลงจมอยู่ในนามธาตุ เมื่อผัสสะทั้งหลาย การกระทบรับรู้รู้สึกทั้งหลายเกิดขึ้นที่ร่างกายก็ให้ค่าว่าร่างกายนี้เป็นเรา ขณะที่ได้ยิน ก็ให้ค่าว่าเราได้ยิน ขณะที่ลิ้น กินอาหารรับรู้รสก็ให้ค่าว่าเรารู้รสอร่อย ขณะที่ได้กลิ่นก็ให้ค่าว่ากลิ่นหอมบ้างกลิ่นเหม็นบ้าง ขณะที่ตาไปเห็นสิ่งใดๆกระทบรูป ส่งกระแสออกไปเรียนรู้ภายนอกก็ให้ค่าว่าเราเห็น เรียนรู้เพื่อรู้แจ้งจิตแต่ไม่เคยรู้แจ้ง ไปถือครองในธรรมชาติที่เป็นอาการทั้งสิ้น ถือครองในอาการของนามธาตุ ถือครองในอาการของรูปธาตุรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส นำสู่ทำอารมณ์ภายในใจก็เข้าใจให้ค่าว่าอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ ให้ค่าว่าเป็นความวิตกกังวลต่างๆก็เกิดจากความคิด เกิดจากความคิดที่ปรุงแต่งให้ค่าทั้งสิ้นก็อาการรู้ไหลจมอยู่ในความคิดนั่นแหละ กระบวนธรรมทั้งหลายที่ไหลไปตามเหตุปัจจัยโดยกระแสธรรมกระแสธรรมนั้นก็เกิดจากธาตุชีวิตที่เป็นต้นธาตุสร้างวิถีจิต ส่งกระแสไปเรียนรู้ในธรรมชาตินั้น เนี่ยถึงจะมีเสียงติ๊ดติ๊ดเห็นไหม มันไปเกิดสัมผัสรับรู้อยู่ภายในในนามธาตุ มันให้ค่าปรุงขึ้นมาแต่งขึ้นมาเป็นเรื่องราวเสียงอะไร น่ารบกวนแสบหูจังเลยไม่น่ามาดังแซ่ ไหนล่ะ มันคิดอยู่ตรงไหน มันให้ค่าความหมายอยู่ตรงไหน ใครพูดล่ะ เสียงมาจากไหนใครได้ยินล่ะ มันสร้างการปรุงแต่งเป็นอาการที่ตั้งคำถามอยู่ภายใน อาการรู้จมอยู่ในความคิดเพื่อค้นหาคำถามเพื่อแสวงหา การแสวงหาทั้งหลายคือการเรียนรู้นั่นแหละ การเรียนรู้อยู่ภายนอก การแสวงหาอยู่ภายนอก ก็ด้วยการปรุงแต่งในการให้ค่าความหมาย ธรรมชาตินี้ ไม่ใช่การแสวงหาอยู่ภายนอก เราใช้ชีวิตตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตอนนี้ที่ผ่านมาแล้วเป็นของเก่าทั้งสิ้น ที่อาศัยความคิดให้ค่าความหมายสื่อสารและติดจมอยู่ในธรรมชาตินั้น หลงอยู่ในความเป็นเราในความเป็นตัวตน จนจมอยู่ในกองทุกข์เราให้ค่าว่าเราทุกข์พอหรือยัง ทุกข์มันไม่ได้มีอยู่ เมื่อใดเราไปติดจมอยู่ในการให้ค่าความหมายเล่นอยู่ในโลกสมมุติภาษา ติดจมอยู่ในการให้ค่าความหมาย จึงมีเรา ทุกข์ ทุกข์เพราะสมมุติปรุงแต่งขึ้นมาเอง เคยเห็นเจ้าของที่ปรุงแต่งไหม เราอยู่ไหนในธรรมชาตินี้ ทุกอาการที่กระเพื่อมเรียนรู้ เรียนรู้จบไปเอง เรียนรู้จบไปเองเนี่ยแค่รู้ แค่น้อมตามเสียงธรรมเนี่ย แค่รู้ในธรรมชาตินี้ ธรรมชาตินี้มันได้ยินของมันเอง ไม่ต้องบอกว่าเรากำลังฟังอยู่เราได้ยินหรอ ทิ้งสมมุติภาษาไปก่อน ไม่ต้องให้ค่าว่าเราได้ยิน ไม่ต้องให้ค่าว่าเรารู้ เรา เราคือสัจธาตุจิตพุทธะ มาทำหน้าที่แทนพ่อพุทธะ เราขอแผ่สัจธาตุ องค์ความรู้แห่งปัญญา ความบริสุทธิ์ยิ่งยวดนี้ ให้ซึมซับถึงทุกดวงจิตที่ฟังธรรมอยู่ตอนนี้ ให้ซึมซับถึงทุกดวงจิต ในอนันตจักรวาล ทั่วสามแดนโลกธาตุเต็มสากลจักรวาล เราขอครอบไว้ทั้งหมด ขอครอบด้วยธรรมธาตุความบริสุทธิ์ยิ่งยวดเป็นธรรมธาตุหนึ่งเดียวกัน ทุกดวงจิตจงซึมซับองค์ความรู้แห่งปัญญานี้เถิด จงสลายอวิชชา จงสลายการให้ค่าความหมาย จงสลายพันธะเหนี่ยวนำแรงกรรมทั้งหลาย ที่ยึดโยง สร้างวิบากกรรมในการให้ค่าความหมายในอาการทั้งหลาย ที่ยึดติดครอบครองไว้ในอาการนั้น เราไม่ใช่เสียงนี้ เราไม่ใช่ธรรมชาติที่ได้ยินอยู่นี้ ธรรมชาตินี้ มันซึมซับมันรับรู้ของมันเอง ขอการถ่ายทอดธรรมนี้ เป็นธรรมธาตุที่พวยพุ่งจากธาตุบริสุทธิ์จากจิตสู่จิต จงน้อมตามเถิด น้อมสู่จิต ตื่นรู้อยู่ภายในแค่รู้ เห็นอาการทั้งหลายทำหน้าที่อย่างอิสระ ไร้เรา จงกลับคืนสู่บ้าน สู่ธรรมธาตุหนึ่งเดียวกับพ่อพุทธะเถิดลูก ลูกเอ๋ย พ่อมารับแล้วลูก กลับบ้านไปเป็นธรรมธาตุหนึ่งเดียวกับพ่อเถิด เราคือธรรมธาตุหนึ่งเดียวกัน เราคือพุทธะ เราคือธรรม สาธุครับ